สีดูดีเลย นี่ต้องเด็ดแบบนี้ มันเป็น เราค่อยไปเลือกเอานะพี่น้อง ว้าว งามมากเลยจ้า ดอกแค แคฝรั่งมีปีละครั้งนะพี่น้องจ๋า ล่ะงามมาก ไปทำอะไรได้อะไรได้กินบ้าง แกงส้ม
แกงส้มต้มจืด
โอ้
เจียวไข่
ได้ทุกเมนู
ผัดน้ำมันหอย
ผัดน้ำมันหอยนี่อร่อยสุดๆเลยพี่น้อย
เขาก็คนที่นี่เขาไปทำเค้กก็มี
ทำเค้กเหรอ
เออ Kuchen ดอกไอเนี่ย
จริงเหรอ Interessant ว้าว ดูสิ
ไปทำเหมือนดอกขนมดอกสโหนก็ได้
เออ ดอกสโหนเนาะ พี่น้องจ๋าต้องเด็ดยาวๆอยู่มันเป็นหนามจ้ะ
บางต้นก็บ่มีหนามเลย
เนาะ ไม่นะกำซะเต็มที่เลย ว้าวแป๊บเดียว สวยมาก สวยมาก สวยมากนี่ชีวิตเมียฝรั่งหาผักป่ากิน อุ้ยว้าวสวยมากเลยจ้า แคฝรั่งสโหนเขาเรียกแคแล้วนะแค
อะคาเซีย แคฝรั่ง
คาเซียเหรอ
อะคาเซีย
งามมาก
มาแย่งผึ้งกิน
แย่งผึ้งผึ้งชอบมากเลยว้าวเด้อพี่น้องจ๋ามาเก็บแคฝรั่งงามงามหมดรอบนี้ก็คือไม่ได้เก็บอีกแล้วจ้ะเพราะว่าเขาสิบานหนีจากเขาอะบานแล้วมันสิแข็งคุณว่า
บานมันก็ร่วงมันตัว
นี่นี่นี่พวงนี้ว้าวโอ้มุมไหนอีกห้องนี่นี่
ไปต้นนู้นก็ได้เอามุมนี้ก็ได้
ต้นนู้นเหรอ
เอามุมนี้
ต้นนี้นี่นี่นี่ข้างบนนี่
โอ้ยนี่เอาอันนี้
นี่ตรงนี้
หันไปใส่กล้อง
บ่เป็นหยัง หนูตัดได้ ตัดได้ โอ้ย เห็นหน้าบ่
เห็น
อุ้ย งามมากเลยพี่น้อง ฮะ สะออน เออ แล้วถ่ายไกลๆ อีมุมแม่ โอ้โห ปีละครั้งนะจ๊ะ นี่แหละ หอม แคป่าแค อุ้ย สวย สวย ตรงนี้ เนี่ย จ้ะ เก็บไปเต็มกระสอบ ได้จานเดียวนะ โอ้ สะออน แล้วเราไปเดินหานั่นพี่หน่อย หาหญ้าหวาน อุ้ย เอาว่ะ อีกแล้ว
จนได้นะ
อยากได้ อุ้ย พี่น้อง นี่งามมากเลย เดี๋ยวค่อยไปรีออกเอา เนี่ย สามีถามว่าเธอไปเฮ็ดหยังกับหน่อย <laughs> ฉันสิไปตัดผ้าฉันนะ <laughs> ฉันสิไปตัดผ้ากับหน่อยแล้วไง <laughs> ก็ไปเก็บดอกไม้
นะ
หอม หอมมาก ไปต่อ ไปต่อพี่น้องจ้ะ ไปต้นโน่นพี่น้อง เพราะว่า
ทางนี้ป่ามันทั้งนั้นเลย
โอ้ย พี่น้อง ดู พี่น้องจ๋าเบิ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ป๊าด ขาวงามเลย ฮ้อนเลยเด้อ ถอดเสื้อเด้อ ฮ้อน เขากำลังปลูกอีก ฝากไว้ก่อนเด้อเสือ
เอามา เอามา ไปพุ้น ไปต้นทางหลัง
พุ้นเหรอ จ้ะ พี่น้องจ้า พาไปอีกต้นต่ำๆ ทั้งพุ้นเด้อจ้ะ มา มา ตามมาพี่น้อง เอาร้อยไปย่างอะ เจ้าย่างบ่
ก็พาหมามาย่าง
นี่จ้า เก็บเลยจ้ะ
โอ้ มันเริ่มเหี่ยวได้สุ
เออ มันเริ่ม แดด มันร้อนนะ ดูดิ ขนาดไอ้นี่มันยังไอ้นี่เลยอะ ต้นนี้มันเหี่ยวอ่ะ ต้นนี้มัน
แต่ว่าดอกตูมมันหลายอยู่ต้นนี้
นี่บ่
เออ
อุ้ย เอามุมไหนอีกมันเหี่ยวอ่ะพี่น้อง
มันแดดนะ
จะไปมุมนู่นพี่น้อง
เนี่ยว่ามึง
เต็มนี่ก็จะเลยอุ้ยงาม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  งามจริงเลย
เนี่ยพวก
นี่บ่ะ
เออ
เด้อพี่น้องจ้า เก็บดอกแค หลายคักหลายแน่ แคประเทศเยอรมันจ้ะ แคเยอรมัน อู้หอมอ่ะ เหมือนดอกมะลิ หอมเหมือนมะลิเลย เขาก็สงสัยเราว่าทำอะไร หอมเหมือนดอกมะลิเลยจ้ะพี่น้องค่ะ มุมไหนอีกมุมไหนอีก มุมนี้โอ้โห พี่น้อยตอนนี้ไม่ค่อยมีหนามป่ะ
น้ำสั้น
มีหนามมันเหี่ยว ตัวนี้บ่ค่อยมีหนามพี่น้องเก็บง่าย ลุยไปลุยไป ตัวนี้เก็บง่ายเพราะมีหนาม ต้นอื่นหนาม พี่น้อยเวลาไปผัดเขาต้องรูดออกมันปะ
อืม
รูดกลางมันออกเนาะ
จ้ะ
แกงส้มกับแซ่บแล้วจะผัดอุ้ยกุ้มนี่ บ่มีหนามกำ
หักกระโดดหักมัดงาก็ได้
นี่บ่
อืม
นี่ อันนี้ไม่มีหนามเก็บง่าย สดๆดอกมันกินมาเอ้ยหน่วยมันกินมาได้มั้ยพี่น้อง
บ่
ผู้เชี่ยวชาญการเก็บผักโอ้กุ้มหนึ่งกุ้มนั้น เรามากับผู้เชี่ยวชาญในการเก็บผักป่านะจ๊ะเนี่ย รู้ทุกผักป่าเลยจ้ะ ปะทู ผักป่านี่กินได้ไม่ได้
ใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะ อืม บ่เหี่ยว แฮ่งถูกเย็นแฮ่งสดชื่น
บ่ โซ่รู้วิธีเก็บ บ่มีหนามไม่ลุยได้เต็มที่วะ
เต็มถุงแล้วมั้งนะ
พี่น้องฟังนี้
มันมืด
มันเป็นหยัง ในกล่องมันบ่มืดอ่ะ โอ้โห เก็บ ปีที่แล้วบ่ได้เก็บเลยเนาะพี่น้อยเนาะ ปีที่แล้วบ่มาบ่ทัน บ่มีเวลามาเลย
แม่นบ่
ปีเราไม่ได้เก็บ ปีนี้จัดหนัก กินยันปีหน้าเลย
เห็นบ่ ถุงน้อยมันเต็มแล้วนะ
เออนะ จะบอกว่าเอาถุงนี่ เออ ว่าพี่น้อยเว้าถืกกับเจ้าไหม ว่าถุงนั่นน่ะดีแล้วเนาะพี่น้อย อู้ พี่น้อยเยอะมาก
เก็บบ่อยากกลับพุ้นแล้วนี่
ตกงานแล้วเจ้า ลืมเวลาแล้ว
โอ้ย 10 โมงกว่าเอง
11 แล้วแม่นบ่
เออ ประมาณ บ่เป็นหยัง
มา หนูมาแต่เช้าเนาะ ไม่มีเวลาหลาย ต้นนี้อ่อนนี่ เอาถุงไป มันหน่อยไปดีๆ จ้ะ
คันเซนี่ต้องเอา เก็บเอาแต่อันนี้มันน่ะ เอาใบมันออก มันจั่งค่อยสิยุบลง
ต้นนี้อ่อนอ่ะพี่น้อย
อ่อนทุกต้นนั่นแหละ เอาเลือกเอา
พี่น้อยขึ้นรถเขาสิมองหนูบ่เนี่ย
เอ้า ตัวก็จะไปใส่ถุงใหญ่ตัวอยู่แม่นบ่
เออเนาะ แล้วไปมัดปากกันเนาะ เก็บซ่าๆ ฟิว
มุมนี้มันบ่เห็นเด้
เป็นหยัง มุมนี้บ่
กองตาอันพุ้นมา ตากองตาต่ำๆ พุ้นมา เออ ไล่ลงมา
อ๋อ โอเคเลยบ่ โอเคบ่เนี่ย
เออ 10 นาทีแล้วเด้
โอ้ บ่เป็นหยัง